เอาละครับกราบสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสรุปภาพรวมตู้กาชานะครั้งนี้เนี่ยเขาได้หยิบตัวละครอย่างไว้ฉลองครบรอบ 8 ปีกลับมาขายอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งตู้นี้เนี่ยมาในเนื่องโอกาสพิเศษนะครับตู้ก็เลยจัดหนักจัดเต็มให้นะใช้การเปิดเพียงแค่50 ลูกแก้ววิญญาณเท่านั้นในการเปิดครั้งแรกนะครับโดยตู้นี้เนี่ยจะมาตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาบ่าย 2 โมงอยู่จนถึงวันที่ 31 ตุลาก่อนบ่าย 2 โมงแน่นอนถ้าเกิดดูจากระยะเวลาเพื่อนๆจะได้เห็นประกาศตู้กาชาท้ายเดือนก่อนนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไม่มั่นใจจะรอดูท้ายเดือนก่อนก็ได้นะครับความพิเศษของตู้นี้นะครับไม่มีหลุด rate ด้วยนะครับก็เริ่มต้นที่ 50 ลูกแก้ววิญญาณตามที่บอกนะ 50 ก็ร่วมลุ้นได้นะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์ในการได้เนี่ยมันจะไม่ได้สูงเท่า rate ปัจจุบันนะมันจะอยู่เพียงแค่ 3% เท่านั้นก็เสี่ยงดวงเช่นกันนะครับแต่ว่ายิ่งเปิด rate ยิ่งเพิ่มถ้าเกิดไปถึง step การันตีเนี่ยเขาจะได้ rate ในการได้ 5 ดาวอยู่ที่ 8% เลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าการันตีก็ทุกๆ step ที่ 5 จนถึง step ที่ 30 เนาะตัวละครในตู้ทั้งหมด 9 ตัวละครไม่มีหลุด rate ตามที่ว่ามานะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมตัวละครในตู้นี้นะครับว่าณปัจจุบันยังสามารถทำอะไรได้บ้างนะเผื่อเพื่อนๆจะมาลงทุนเปิดหากันนะครับเริ่มที่คนแรกเลยก็คือโนโซมินะครับข้อดีของเธอเลยก็คือฟาร์มหยาดน้ำน้ำหอมเล็กได้ถึง 2 อย่างด้วยกันนะหยาดน้ำ 30% น้ำหอมเล็ก 5 ขวดนะครับสามารถเอาไปลง raid boss ได้ดีระดับหนึ่งแล้วกันในเรื่องของการฟาร์มนะครับแต่แน่นอนว่า damage สู้ตัวละครยุคใหม่ไม่ได้นะตัวละครยุคใหม่เก่งกว่าเยอะเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเรื่องช่วยฟาร์มอ่ะมันฟาร์มได้เหมือนกันทั้งหยาดน้ำแล้วก็น้ำหอมเล็กนะครับแล้วก็ถัดมากับอุโนฮานะเลสึนะครับสำหรับอุโนฮานะในเวอร์ชันนี้นะครับตัวของเธอจะเป็นสาย skill ที่มี ability ช่วยในการตีกิลถึง 2 อย่างด้วยกันก็คือเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารกับเพิ่มความแรงของการโจมตีระยะไกลด้วยเนาะแต่ว่าเผ่าของเธอเนี่ยจะเป็นผู้สังหารเอสปาดานะเลือกทางยากเลยแน่นอนว่าตัวของเธอเนี่ยเอาไปแบกกิลเอสปาดาปัจจุบันไม่ได้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยแค่เจอ hard ก็หืดขึ้นคอแล้วนะใช้คำว่าใช้ตัวละครที่มันไม่ได้ตีกิลเก่งๆอย่างอุนคิโอราสีฟ้ายังดูดีกว่านะครับเพราะว่า damage พื้นฐานของเธอมันไม่ได้สูงครับภาพรวม gameplay ก็ไม่ได้ดูดีขนาดนั้นด้วยนะเป็นตัวละครที่เฉยๆเลยได้มาคือเกลือนะครับเพราะว่าเอาไปเล่นจริงไม่ไหวนะสำหรับตีกิลเอสปาดานะครับถัดมากับเคนเซนะครับสำหรับเคนเซในเวอร์ชันนี้จะมี ability ช่วยในการฟาร์มน้ำหอมเล็กนะภาพรวม gameplay ภาพรวมความแรงถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่งนะแต่ก็ยังไม่ได้โดดเด่นอะไรมากถ้าเกิดเทียบกับตัวละครปัจจุบันนะแล้วก็ตามที่บอกว่าสมัยนี้เนี่ยการ drop แค่สิ่งสิ่งเดียวแล้วมัน drop ในจำนวนที่ต่ำมันค่อนข้างไม่ค่อย work แล้วนะเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยบางตัวละครที่มัน drop เพียงแค่อย่างเดียวเนี่ยมันจะ drop แบบเพิ่มเป็น 10 และอันนี้ drop แค่อย่างเดียวแล้วก็แค่ 5 ขวดเท่านั้นมันน้อยไปหน่อยสำหรับยุคปัจจุบันนะครับแล้วก็ถัดมากับคานาเมะโทเซนนะครับสำหรับโทเซนในเวอร์ชันนี้จะเป็นสายโจมตีปกติระยะประชิดที่มี ability ช่วยในการตีกิล นะครับก็จะมีในเรื่องของคุณสมบัติผู้สังหารกับเพิ่มความเสียหายโจมตีระยะประชิดนะยังไม่มีในส่วนของเบิ้ลฮิตโจมตีเข้ามาช่วยเสริมในเรื่องของการตีกิวเนาะเพราะว่าตัวละครตีกิวที่มีเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวละครยุคใหม่โทเซนมันยังไม่ได้ใหม่ล่าสุดขนาดนั้นแล้วก็ณปัจจุบันยังไม่มีตัวละครสังหารอารันคาระยะประชิดที่เป็นสายโจมตีปกติ ที่เป็นตัวละครตีกิวแบบยุคใหม่เลยนะที่แบบใหม่ปัจจุบันเลยยังไม่มีนะครับแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวอนาคตก็คงจะมีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่รีบก็ไม่จำเป็นต้องรีบหาก็ได้สำหรับโทเซนนะยกเว้นใครติดจริงๆอยากจะได้มาช่วยไหมตัวนี้มันช่วยได้ระดับหนึ่งสำหรับโทเซนนะครับแล้วก็คนต่อมานะครับกับอุนคิโอล่านะสำหรับอุนคิโอล่าในเวอร์ชันนี้จะเป็นตัวละครที่ช่วยฟาร์มครบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมเล็กหยาดน้ำหรือว่าน้ำหอมใหญ่นะ drop 3อย่างด้วยกันใครที่กำลังหาตัวละครช่วยฟาร์มทรัพยากรอยู่อุนคิโอล่าเวอร์ชันนี้ตอบโจทย์ให้คุณแน่นอนนะครับแล้วก็ถัดมากับสตาร์กนะครับสำหรับสตาร์กในเวอร์ชันนี้ผมมองว่าเฉยๆนะครับภาพรวม ability เนี่ยผมมองว่าพอใช้ได้นะแต่ว่า gameplay เนี่ยพอเถอะนะ <laughs> gameplay skill หนึ่งมันโบราณเกินนะครับไม่คิดว่าตัวละครที่แบบตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวใหม่ก็จริงแต่มันก็ไม่ได้เก่าขนาดนั้นแต่ว่าท่าหนึ่งมันโบราณเกินนะครับมันยิงเป็นแฉกนะมันเป็น skill ที่แบบ เหมือนตัวเก่าๆเลยอ่ะผมเลยรู้สึกว่าอันนี้ข้อเสียคือ gameplay ระดับหนึ่งเลยสำหรับสตาร์กอันนี้น่าเสียดายมากเวอร์ชันนี้ออกจะเท่นะแต่ว่าติดตรง gameplay เนี่ยแหละนะครับแล้วก็คนต่อมากับคุจิกิลูเคียเวอร์ชันถือล่มนะครับสำหรับลูเคียเวอร์ชันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่มีความแรงครบเครื่องเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Boost HP 80% เบิ้ล hit skill บวก2แล้วก็ยังมีในเรื่องของ Rampage อีกด้วยนะซึ่งไอ ability Rampage เนี่ยมันสร้างให้ damage ของลูเคียมหาศาลเลยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวละครที่ดีมากๆในการลงดัน Limit Breaker Quest นะครับถ้าเกิดตรงเงื่อนไขหรือว่าเอาไปใส่ในสล็อตที่ 3 ที่มันตรงเงื่อนไขระดับหนึ่งเนี่ยตัวของลูเคียจะช่วยดึงประสิทธิภาพของตัวละครสีแดงได้ดีมากๆเพราะว่าตัวเธอมี ability ช่วยให้ทั้งทีมที่เป็นตัวละครสีแดงรี cooldown skill ด้วยเวลาผ่านฉากสู่ field นะทำให้รัว skill ได้อย่างต่อเนื่องเลย ถ้าพูดถึงจุดข้อเสียก็คือ skill 2นะครับ ในเรื่องของการเคลียร์ monster ทั้ง3 skill อะคือโอเคหมด แต่ว่า skill 2ของเธอเนี่ยดันเป็นโจมตีระยะประชิด โดยกำเนิดของเธอเป็นตัวละครตีระยะไกล พอ skill 2เป็นตีระยะประชิดปุ๊บ มันจะเจอปัญหาเวลาเจอกฎกติกาเล่นงานนะ กติกาที่บอกว่าการโจมตีระยะประชิดไร้ผลเท่ากับ skill 2ของลูเคียไม่มี damage ทันทีนะ ถ้าเกิดเจอกติกาตรงที่ผมบอกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะเอาไปตีกิลเนี่ยจะลำบากนิดหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดเอาไปลงในเรื่องของ Limit Breaker Quest ที่เป็นดันยากๆลูเคียตอบโจทย์เลยนะครับ ถัดมากับคุโรสกิอิจิโกะเวอร์ชันควิมซี่สีเขียวนะสำหรับอิจิโกะเวอร์ชันนี้ก็มีความรุนแรงเหมือนกันนะ มี boost HP 80% เบิ้ล hit skill บวก 2 แล้วก็มี ability ลด cooldown skill ให้ตัวละครสีเขียวทั้งปาร์ตี้เหมือนกับลูเคียด้วย แต่ของลูเคียเป็นสีแดงอิจิโกะเป็นสีเขียว เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเอาไปเป็นอะไหล่ในการลงดัน Limit Breaker Quest เอาไป combo กับตัวละครสีเขียวได้ดูดีเลยนะครับ และก็ยังเป็นตัวละครสำรองในการตีกิลได้ด้วยนะสำหรับอิจิโกะนะใครที่ ติดปัญหาเรื่องตีกิวเผามนุษย์ระยะไกลอิจิโกะพอช่วยได้อยู่สำหรับ very hard ถ้าเกิดเป็น Nightmare อาจจะต้องพึ่งพาเพื่อนร่วมทีมเอาไว้ด้วยนะ เพราะว่าอิจิโกะแบกคนเดียวไม่อยู่นะครับ แล้วก็คนสุดท้ายนะครับกับไว้นะครับ เอาจริงๆนะครับสำหรับไว้ฉลองครบรอบ 8 ปีเนี่ยผมอาจจะพูดล้อเลียนเขาบ่อยเหมือนกันว่า ตัวเขาเนี่ยมาตกกระป๋องเร็วก็จริงนะ แต่ว่าเอาจริงความเก่งของเขาเนี่ยก็ยังคงใช้งานได้ดูดีอยู่ในณปัจจุบันนะครับ ภาพรวม gameplay คือเล่นลื่นระดับหนึ่งเลย ability ก็มีความรุนแรงเช่นกันแน่นอนว่าความรุนแรงมันอาจจะไม่รุนแรงแบบพวกเท่าลูเคียที่มีแบบ Rampage ก็จริงแต่ว่าถ้าลงดันยากๆเนี่ยไว้มันตรงเงื่อนไขมันก็พอไหวอยู่นะครับตีกงตีกิวนะ very hard Nightmare ไปได้นะNightmare อาจจะต้องพึ่งเพื่อนร่วมทีมระดับหนึ่งก็จริงแต่มันไม่ได้ยากเกินขนาดนั้นนะครับเพื่อนร่วมทีมเราคัมภีร์ไม่ต้องสูงมากก็ได้นะผมว่าไว้ก็พอไหวระดับหนึ่งนะเพราะว่าความแรงของไว้เนี่ยเขามีนะครับแล้วก็ Limit Breaker Quest ถ้าตรงเงื่อนไขก็ไปได้เช่นกันสลับไว้นะก็มีตัวหนึ่งแหละครับที่ยังคงเก่งอยู่ในณปัจจุบันแค่มีตัวละครที่ทำหน้าที่เหมือนกันเนี่ยออกมา ทดแทนเขาแล้วนะครับอันนี้คือเรื่องที่น่าเสียดายแต่ถ้าเกิดจะเอาไว้ไปใช้งานก็ยังคงใช้งานได้อยู่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสรุปภาพรวมตู้กาชานะสำหรับตู้นี้ผมแนะนำว่าใครที่คันมืออยากเปิดนะลองเปิดสัก50ก่อนเนาะลองเปิดสัก50ก่อนแล้วก็รอดูท้ายเดือนว่าท้ายเดือนเนี่ยจะเก่งมากเก่งน้อยขนาดไหนแล้วค่อยตัดสินใจอีกทีนึงนะครับมันลดราคาเหลือ50นะใครที่ขาดตัวละครเยอะๆมันก็น่าลิ้มลองเหมือนกันนะเผื่อได้ตัวละครที่เก่งๆมา3คนแรกเนี่ยผมมองว่ายังใช้งานได้จริงอยู่ในณปัจจุบันนะเอาจริงๆมันก็ใช้งานได้เยอะเลยครับ3คนแรกอุนคิโอล่าโทเซนเนี่ยนะผมมองว่า5คนนี้แล้วกัน5คนนี้ใช้งานได้ดีเลยแต่มันขึ้นอยู่กับ ID ของเพื่อนๆด้วยว่าเพื่อนๆเนี่ยมีตัวละครที่ทำหน้าที่เหมือนกันไหมมีตัวละครที่มันไปอุดช่องว่างในการทำหน้าที่พวกนั้นไหมอย่างตีกิวอารันคาถ้าไม่ติดโทเซนมันก็ไร้ประโยชน์อย่างตัวฟาร์มถ้ามีตัวอื่นฟาร์มดีๆอยู่แล้วอุนคิโอล่าก็ไม่จำเป็นอะไรประมาณนี้ครับเนาะถ้าเกิดเพื่อนๆมีตัวละครที่มันทดแทนอยู่แล้วก็อาจจะข้ามไปก็ได้สำหรับตู้กาชานี้เพราะว่าตู้นี้ไม่ใช่ตู้ละคร limited นะไม่ใช่ตัวละคร limited เนาะเพราะฉะนั้นใครที่จะเปิดก็ลองคิดดูแล้วกันนะถ้าเกิดคันไม้คันมือก็ลองกดสัก50ลูกแก้ววิญญาณดูนะสำหรับผู้เล่นใหม่ผมแนะนำว่าลองหยอดสักเล็กน้อยนะครับสัก50ก่อนแล้วก็รอดูท้ายเดือนนะครับแล้วค่อยมาสนใจตัวนี้อีกทีนึงก็ได้หลังจากดูท้ายเดือนนะครับว่าท้ายเดือนมันเก่งมันโอเคหรือเปล่าเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับก็ก่อนจากกันนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะครับเพื่อคนไหนที่ต้องการจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนเนาะเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ35 บาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับไว้เจอใหม่วิดีโอหน้าวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามกันนะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ